ข้าจะช่วยท่าน ในเวลานี้ไม่มีผู้ใดคิดมาก่อนว่า ตัวหมากรุกเกเรจะเคลื่อนไหวได้อย่างถูกต้อง ไม่มีผู้ใดคิดว่าตัวตนของเขาจะนำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลง ลี่ฉิงซานกลับเกาะหลอมรวมเมคา เขาขมวดคิ้วเมื่อได้ยินเสียงครวญครางของผู้หญิงดังออกมาจากห้องของหลิวฉวนเฟิง อย่าบอกว่าคนสารเลวนั้นใช้ยันศักดิ์สิทธิ์ทำเรื่องเช่นนั้นอีกแล้ว ลี่ฉิงซานพูดกับเสี่ยวอันว่า รออยู่ที่นี่ หลังจากนั้นเขาก็เตะเปิดประตู แน่นอนว่าหลิวฉวนเฟิงกำลังพัวพันกับหญิงเปลือยกาย ผู้หญิงคนนี้ดูเหมือนมีชีวิตมาก จนแม้แต่ลี่ฉิงซานยังต้องถามตัวเองว่านางเป็นของจริงหรือของปลอม ผู้ใด โอ้ ฉิงซาน เจ้าออกมาแล้ว หลิวฉวนเฟิงหันกลับไปและเห็นลี่ฉิงซาน เขาบรรลุเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิดแล้ว แต่เขาไม่สามารถซ่อนความอ่อนแอของตนไว้ได้ เมื่อรวมกับเสื้อผ้าที่ยุ่งเหยิงของเขา ลี่ฉิงซานก็ต้องขมวดคิ้วอย่างต่อเนื่อง เจ้าทำบ้าอันใด ลี่ฉิงซานตะโกน การมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้คือพร เจ้าควรใช้เวลาทั้งวันสนุกกับตัวเอง ปล่อยข้า ข้าเป็นอาจารย์ของเจ้า ก่อนที่หลิวฉวนเฟิงจะพูดจบ ลี่ฉิงซานก็เดินเข้าไปจับไหล่ของเขาและยกขึ้น อาจารย์ตูดข้าสิ เจ้ากำลังทำลายความช่วยเหลือของข้าที่มอบให้เจ้า เพื่อบรรลุเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิดด้วยการทำเรื่องชั้นต่ำเช่นนี้ นะนางเป็นของจริง นางมาจากหอเมคาพิรุณ นางไม่ได้ถูกสร้างขึ้นจากพลังแห่งความเชื่อ หลิวฉวนเฟิงรู้สึกราวกับไหล่ของเขากำลังจะขาดออกจากร่าง เขาอยู่ในสภาพที่ไม่สามารถรักษาใบหน้าของตนเองได้อีกต่อไป ขณะที่เขารีบอธิบายอย่างลนลาน ลี่ฉิงซานมองผู้หญิงอีกครั้ง และเห็นว่านางกำลังตกใจ นางไม่เคยเห็นจอมยุทธพลังปราณกดขี่ผู้ฝึกตนมาก่อน หลังจากไล่ผู้หญิงคนนั้นออกไปแล้ว ลี่ฉิงซานกับหลิวฉวนเฟิงก็นั่งลง เจ้าบรรลุเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิดตั้งแต่เมื่อใด2 ปีก่อน สำนักวรรณกรรมเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ ฉิงซาน สำนักวรรณกรรมจบสิ้นแล้ว ปีศาจอาละวาดไปทั่ว โจรผู้ร้ายชุกชุม ทุกคนอยู่ในสภาพหวาดกลัว ไม่มีผู้ใดมีอารมณ์อ่านนิยาย เรายังต้องเสี่ยงชีวิตออกไปฆ่าปีศาจ ผู้ใดจะรู้ว่าเราจะถูกสังหารเมื่อใด ฉิงซาน ช่วยข้าด้วย การทำงานหนักทั้งหมดจบลงเช่นนี้งั้นหรือ หากเป็นก่อนหน้านี้ ลี่ฉิงซานคงถอนหายใจและคร่ำครวญ แต่ตอนนี้เขาคว้าคอเสื้อของหลิวฉวนเฟิง และยกขึ้น แม้จะเป็นเช่นนั้น เจ้าก็ยังต้องเขียนต่อไป นี่คือเวลาที่ผู้คนต้องการเรื่องราวของเจ้า เจ้าต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้คน ได้ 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 หลิวฉวนเฟิงกลัวศิษย์คนนี้มาก และไม่ใช่เพียงเพราะการบ่มเพาะของเขา แต่การจ้องมองอย่างดุร้ายเพียงครั้งเดียวของลี่ฉิงซาน ก็ทำให้เขาอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้ว เขาไม่สามารถคัดค้านเรื่องใดทั้งสิ้น ตราบเท่าที่เจ้าเข้าใจ ลี่ฉิงซานทิ้งหลิวฉวนเฟิงและเดินออกไป แต่ก่อนหน้านั้นเขายังหันกลับมาและกล่าวเสริมว่า ยังมีโอกาสเปลี่ยนแปลงทุกสิ่ง ตัดภาพไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ขั้น 10 ฉิงซาน เจ้าบ่มเพาะได้เร็วจนน่าตกใจ ช่วงเวลาพลบค่ำ ฮัวเฉิงซานรีบเดินทางมายังเกาะหลอมรวมเมฆา ดวงตาของเขาส่องประกายเมื่อเห็นลี่ฉิงซานทะลวงผ่านขั้น 9 และขั้น 10 ในเวลาเพียง 3 ปี เขามีบางอย่างจริงๆ บางทีเขาอาจประสบความสำเร็จในการทะลวงเข้าสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนก่อกำเนิดในไม่ช้า ไม่เลย ท่านก็เปลี่ยนไปเช่นกัน ดูเหมือนข้าจะพลาดหลายสิ่งในช่วง 3 ปีที่ผ่านมา ลี่ฉิงซานมองศึกษาฮัวเฉิงซาน และพบว่าหน้าตาที่หล่อเหลาของเขาดูเป็นผู้ใหญ่ขึ้น เจ้าเห็นทุกสิ่งที่เจ้าควรเห็นแล้ว เจ้าวางแผนจะทำสิ่งใดต่อไป ใบหน้าของฮัวเฉิงซานมืดมนลง แน่นอนว่าสนับสนุนสำนักศึกษา ลี่ฉิงซานตอบโดยไม่ลังเล ไปกันเถอะ เราต้องฉลองให้เจ้า ข้าจะเรียกเตี้ยอี และคนอื่นอาจไม่มีเวลา แม้ข้าจะติดต่อพวกเขาก็ตาม เจ้าไม่จำเป็นต้องเสียใจ เมื่อพวกเราสามคนฉลองให้เจ้า การมีผู้ฝึกตนก่อกำเนิดสามคนร่วมเฉลิมฉลองให้กับจอมยุทธพลังปราณเป็นเรื่องที่หาได้ยาก ด้วยพื้นฐานแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ เว้นเพียงพวกเขาจะมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด อย่างไรก็ตาม ลี่ฉิงซานกลับส่ายศีรษะและปฏิเสธ นั่นไม่จำเป็น เพราะคนไม่พองั้นหรือ ข้าอยากฉลองเมื่อข้าบรรลุเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิด ลี่ฉิงซานยิ้ม เขาตัดสินใจแล้ว ผู้ฝึกตนก่อกำเนิด ฮัวเฉิงซานยกคิ้วขึ้นข้างหนึ่ง เขาเรียกตัวเองว่าอัจฉริยะ แต่เพื่อก้าวเข้าสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนก่อกำเนิด ผู้ใดจะรู้ว่าเขาต้องใช้ความพยายามมากเท่าใด ดังนั้นเขาจะไม่พูดถึงมันอย่างง่ายๆ หลิวฉวนเฟิงที่อยู่ด้านข้างเงยหน้าขึ้นด้วยความประหลาดใจเช่นกัน ศิษย์ของเขาคนนี้ชอบโอ้อวดจริงๆ เจ้าต้องการปิดประตูบ่มเพาะอีก 3 ปีงั้นหรือ ฮัวเฉิงซานตรวจสอบ เขาคิดว่าลี่ฉิงซานอาจพยายามหลีกเลี่ยงสถานการณ์ปัจจุบัน หลังจากตระหนักถึงอันตราย นี่เป็นความคิดทั่วไป และเป็นเหตุผลที่สำนักศึกษาควบคุมการปิดประตูบ่มเพาะของศิษย์อย่างเข้มงวดในช่วงเวลานี้ อย่างไรก็ตามเขารู้สึกว่าลี่ฉิงซานไม่ใช่คนประเภทนั้น คราวนี้ไม่น่าจะใช้เวลานานขนาดนั้น ลี่ฉิงซานส่ายศีรษะเบาๆ เป็นเพียงเวลานี้ที่อันเตียอีบินลงมาจากด้านบน โดยไม่กล่าวสิ่งใด เขาผลักจดหมายใส่มือของลี่ฉิงซานโดยตรง ลี่ฉิงซานเปิดจดหมายด้วยความสับสน มีเพียงไม่กี่คำที่เขียนไว้ คนเลว เขียนกลับมาหาข้า เจ้าติดต่อนางแล้ว ลี่ฉิงซานเผยรอยยิ้มขมขื่น ขณะที่เขาอ่านข้อความเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจ ทันใดนั้นรูปลักษณ์ของนางก็ชัดเจนขึ้นในความคิดของเขา ราวกับนางกำลังสาปแช่งอยู่ที่ข้างหูของเขา นางยังคงเป็นพี่สาวของข้า อันเตี้ยอี้กล่าว แม้พวกเขาจะดูไม่เหมือนพี่น้อง และดูค่อนข้างห่างเหิน แต่สายสัมพันธ์ในครอบครัวเป็นสิ่งที่ตัดไม่ขาด ข้ามักจะลืมเรื่องนั้นเสมอ ลี่ฉิงซานเก็บจดหมายไว้ในอก จะตอบหรือไม่ แน่นอน ลี่ฉิงซานยิ้ม จิตใจของเขาไม่หลงทางหรือสับสนอีกต่อไป ความคิดมากมายถูกจัดระเบียบไปหมดแล้ว นี่เป็นหนึ่งในความรับผิดชอบของเขาในฐานะผู้ชายคนหนึ่ง จากนั้นอันเตียอีก็หยิบแผ่นหยกออกมา และส่งให้ลี่ฉิงซาน มันคือสิ่งใด เจ้าจะรู้เมื่อเจ้าลองใช้มัน ลี่ฉิงซานตรวจสอบแผ่นหยก และกลายเป็นพูดไม่ออก มันคือเคล็ดวิชามหาสมุทรไร้ขอบเขต เจ้าเคยบอกว่าเจ้าต้องการเคล็ดวิชาที่สนับสนุนเคล็ดวิชาคลื่นสมุทรได้อย่างสมบูรณ์ นี่คือเคล็ดวิชามหาสมุทรไร้ขอบเขต นางขอให้ท่านลุงค้นหามัน แม้ครึ่งแรกของมันจะขาดหายไป แต่นางก็ขอให้ท่านลุงช่วยแก้ไขมัน ดังนั้นมันจึงไม่ควรส่งผลกระทบมากนัก มันจะเป็นวิธีการบ่มเพาะที่เหมาะสมกับเจ้ามากที่สุด นางต้องการให้ข้ามอบมันให้เจ้าเมื่อเจ้าออกมา เพื่อสร้างความประหลาดใจให้เจ้า ลี่ฉิงซานลูบจมูก เขาเกือบลืมไปแล้วว่า เขาเคยพูดเรื่องนี้กับนาง และยังจำได้ มันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญหรือไม่ ไม่ มันไม่ใช่ มันเป็นความรักที่ไม่เปลี่ยนแปลง ลี่ฉิงซานโบกแผ่นหยกในมือ หากข้าไม่ตอบ เจ้าก็จะไม่มอบมันให้ข้าใช่หรือไม่ ท้ายที่สุดข้าก็ยังเป็นน้องชายของนาง อันเตี้ยอี้กล่าว คนที่ไร้หัวใจและโลเลไม่สมควรได้รับรักจากนาง นางเขียนจดหมายมากมายมาหาเจ้า แต่เจ้าจะตอบเพียงไม่กี่คำงั้นหรือ ฮัวเฉิงซานยิ้ม นางรู้ว่าแท้จริงแล้วข้าเกลียดการเขียนมาก ศูนย์บัญชาการเขตรุยอี ภายในคฤหาสน์ของนายพลผู้ยิ่งใหญ่ อันฉงจื่อขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความกังวล ผู้ชายคนนี้ไม่ได้ตอบจดหมายนางทันทีหลังจากออกมา เขาคิดสิ่งใดอยู่ พี่หญิง ท่านคิดถึงผู้ชายคนนั้นอีกแล้วงั้นหรือ เด็กสาวร่างบางอายุ 14 หรือ 15 หัวเราะคิกคัก นางเป็นลูกพี่ลูกน้องของอันฉงจื่อ นางมัดผมเป็นมวย และกำลังยืนอยู่บนต้นไม้ใหญ่ เมยเมย ลงมาจากตรงนั้น อันฉงจื่อขมวดคิ้ว พี่หญิง จิตใจผู้คนไม่แน่นอน เขาอาจตกหลุมรักคนอื่นไปแล้ว อันเมยเมยกระโดดลงมาบนแผ่นหลังของอันฉงจื่อ และกอดคอนาง อย่าพูดไร้สาระ เขาเป็นคนลึกลับเล็กน้อย เขาอาจมีปัญหาบางอย่าง คุณหนูฉงจื่อ มีจดหมาย พ่อบ้านมาส่งจดหมายด้วยตนเอง อันฉงจื่อลอบตื่นเต้นอยู่ภายใน แต่ทันใดนั้นนางพลันรู้สึกเหมือนอันเมยเมยที่อยู่บนแผ่นหลังหนักเหมือนก้อนหิน นางพยายามที่จะก้าวไปข้างหน้า แต่ในจังหวะนั้นแผ่นหลังของนางก็กลายเป็นว่างเปล่าอีกครั้ง อันเมยเมยบินไปคว้าจดหมายและหัวเราะคิกคัก จับข้าให้ได้ เอามาให้ข้า อันฉงจื่อรีบพุ่งเข้าไปอย่างรวดเร็ว แต่นางพลาด อันเมยเมยหมุนตัวไปรอบๆ และร่อนลงบนหลังคาอย่างสง่างาม ท่านจับข้าไม่ได้ อีอี อันเมยเมยเป็นจอมยุทธขั้น 10เช่นกัน การบ่มเพาะของนางรวดเร็วกว่าอันฉงจื่อมาก นางไวเหมือนลิง นางกระโดดไปมาและเปิดจดหมาย อันใดมีเพียงสามคำกับลายมือที่น่ากลัวมาก หัวใจของอันฉงจื่อจมดิ่งลง นางคำราม เอามาให้ข้า มิฉะนั้นข้าจะบอกท่านลุง โอ้ ท่านโกรธแล้วจริงๆ ท่านจะฟ้องท่านพ่อเพียงเพราะท่านจับข้าไม่ได้งั้นหรือ อันเม่ยเม่ยกระโดดหายไป ขณะที่จดหมายลอยลงมาอยู่ในมือของอันฉงจื่ออย่างนุ่มนวล แน่นอนว่ามีเพียงสามคำเขียนในลักษณะที่บิดเบี้ยวว่า เพียงรอข้า นี่มันบ้าอะไร อันฉงจื่อกล่นเสียงเย็น แต่ดวงตาของนางเต็มไปด้วยความสุข ขณะที่นางกดจดหมายแนบหน้าอก ทุกคนดู ลูกพี่ลูกน้องของข้ากำลังคิดถึงผู้ชาย อันเมยเมยโผล่ออกมาจากบางแห่ง คราวนี้นางถือค้องและสร้างความโกลาหลไปทั่ว อันฉงจื่อถอนหายใจ เนื่องจากการบ่มเพาะที่ใกล้เคียงกัน พวกนางจึงถูกจัดให้ฝึกร่วมกัน แต่ด้วยความซุกซนของอันเมยเมย อันฉงจื่อจึงมีเวลาฝึกฝนอย่างสงบน้อยมาก เจ้าคิดจริงๆ งั้นหรือว่าข้าต้องรอเจ้าเพียงเพราะข้าเป็นผู้หญิง เจ้าควรเป็นคนที่รอข้า ข้าจะกลับไปมณฑลชิงเหอทันทีที่ข้าบรรลุเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิด มันอาจอันตราย แต่ครอบครัวและคนรักของนางอยู่ที่นั่น ลี่ฉิงซานไม่ได้ปิดประตูบ่มเพาะอีก เขาออกจากสำนักศึกษา และเข้าไปในป่าอ้อริมชายฝั่งของทะเลสาบมังกรอสรพิษ เขามองไปยังทะเลสาบที่ทอดตัวยาวไปสุดสายตาและฟังเสียงคลื่น เขายังสัมผัสได้ถึงความไร้ขอบเขตของมหาสมุทร แม้ที่นี่จะไม่ใช่ทะเลก็ตาม เขาศึกษาครึ่งแรกของเคล็ดวิชามหาสมุทรไร้ขอบเขตมานับครั้งไม่ถ้วนแล้ว แต่เมื่อเขาได้รับครึ่งหลังของมัน เขาก็ไม่ลังเลที่จะเริ่มฝึกฝนทันที พลังปราณธาตุน้ำของเขาเกิดความปั่นป่วนและทรงพลังขึ้นหลายเท่า มันเหมือนลำธารจากภูเขาที่ไหลลงสู่มหาสมุทร การฝึกเคล็ดวิชามหาสมุทรไร้ขอบเขตมีข้อกำหนดสูงมากในแง่ของความสัมพันธ์กับธาตุวารีของผู้ฝึกฝน แต่นั่นไม่ใช่ปัญหาสำหรับลี่ฉิงซาน หลังจากบรรลุขั้น 3 ของเคล็ดวิชาจิตวิญญาณเต่า เขาราวกับเป็นผู้สืบสายเลือดของเต่าจิตวิญญาณ ความสัมพันธ์ธาตุวารีของเขาเกินระดับสูงในการทดสอบครั้งแรกไปไกลมาก ตอนนี้เขาเป็นตัวตนที่สมบูรณ์แบบสำหรับการฝึกเคล็ดวิชามหาสมุทรไร้ขอบเขตไปแล้ว 10 วันต่อมา ลี่ฉิงซานก็เปลี่ยนพลังปราณธาตุน้ำของเขา เป็นพลังปราณมหาสมุทรไร้ขอบเขต และเขาก็มาถึงหน้าประตูที่จะนำไปสู่โลกของผู้ฝึกตนก่อกำเนิดแล้ว จิตใจของเขาไม่ถูกพันธนาการด้วยสิ่งใดอีกต่อไป และพลังปราณของเขาก็เต็มเปี่ยม ในที่สุดเขาก็หยิบเม็ดยาปราณแท้ 10 เม็ดออกมา และวางเรียงกัน แม่น้ำทุกสายไหลลงสู่มหาสมุทร ลี่ฉิงซานตะโกนอยู่ภายใน พลังปราณไหลจากเส้นลมปราณเข้าสู่ตันเถียนของเขาอย่างต่อเนื่อง และสร้างความปั่นป่วนครั้งใหญ่ พลังปราณที่ยิ่งใหญ่ของเขากลายเป็นบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตัวเขาเอง หากเขาไม่สามารถควบคุมมัน ตันเถียนของเขาจะระเบิด เต่าจิตวิญญาณปราบปรามมหาสมุทร แก่นปีศาจเต่าจิตวิญญาณของเขาส่องประกายเจิดจ้า ทะเลปราณของเขาสงบลงทันที หลังจากนั้นลี่ฉิงซานก็เริ่มกินเม็ดยาปราณแท้เม็ดแรก ทันทีที่มันไปถึงท้องของเขา มันก็กลายเป็นพลังงานลึกลับ มันเหมือนหยดน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตกลงสู่ทะเลปราณและแผ่ซ่านไปทั่ว สิ่งนี้นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ หากเขาเป็นจอมยุทธพลังปราณขั้น 10 มานานเช่นหัวเฉิงซานหรืออันเตียอี เม็ดยาปราณแท้เพียงเม็ดเดียวก็เพียงพอแล้ว อย่างไรก็ตาม ลี่ฉิงซานบ่มเพาะเพียงช่วงเวลาสั้นๆ เขาไม่ได้สะสมรากฐานมามากพอ และปราณมหาสมุทรไร้ขอบเขตก็ทรงพลังเกินไป ดังนั้นฤทธิ์ของเม็ดยาปราณแท้จึงอยู่ได้ไม่นาน ลี่ฉิงซานกินเม็ดยาปราณแท้เม็ดที่สองทันที เพื่อให้แน่ใจว่าสิ่งนี้จะดำเนินต่อไป ตั้งแต่เขาไม่สามารถใช้วิธีปกติ เขาก็จะใช้วิธีที่ทรงพลังที่สุดเพื่อเอาชนะอุปสรรค นี่เป็นเหตุให้เขากินเม็ดยาปราณแท้เก้าเม็ดติดต่อกัน ไม่มีพลังปราณแม้แต่ส่วนเดียวที่ไหลผ่านเส้นลมปราณของเขาอีกต่อไป พลังปราณทั้งหมดกลายเป็นน้ำแข็งรวมตัวกันอยู่ในตันเถียนของเขา และกลายเป็นทะเลน้ำแข็ง มุมปากของลี่ฉิงซานโค้งขึ้น เขาเก็บเม็ดยาปราณแท้เม็ดสุดท้าย ถึงเวลาแล้ว รอยแตกปรากฏขึ้นบนทะเลน้ำแข็ง ก่อนที่มันจะแตกเป็นเสี่ยงๆ กลิ่นอายที่บริสุทธิ์พวยพุ่งออกมา มันไม่สนใจการมีอยู่ของเส้นลมปราณ และพุ่งเข้าสู่จิตใจของเขาโดยตรง ในวินาทีนั้นทุกอย่างกลายเป็นกระจ่างชัด จิตใจของเขาปลอดโปร่งมาก ลี่ฉิงซานตระหนักว่าตนเองเปิดผนึกทะเลแห่งจิตสำนึกได้ในที่สุด ผู้คนเรียกมันว่าทะเลวิญญาณ หรือพื้นที่จิตวิญญาณ จากนี้เป็นต้นไป เขาจะสามารถใช้พลังวิญญาณ เขาจะสามารถสัมผัสและควบคุมปราณจิตวิญญาณธรรมชาติในฐานะมนุษย์ อย่างไรก็ตาม ลี่ฉิงซานรู้สึกไม่คุ้นเคยกับมัน แน่นอนว่าด้วยปกติแล้ว ภัยพิบัติสวรรค์จะมาถึงในเวลานี้ สายลมกรรโชกแรงพัดต้นอ้อให้ไหวเอน ผิวน้ำกระเพื่อมอย่างไม่รู้สิ้นสุด ลี่ฉิงซานมองไปรอบๆ แต่ภัยพิบัติไม่ถูกส่งลงมาเป็นครั้งที่สอง เขาสามารถหลอกมนุษย์และปีศาจ แต่เขาไม่สามารถหลอกสวรรค์ สวรรค์จะปฏิบัติต่อผู้คนอย่างเท่าเทียม เมื่อลี่ฉิงซานผ่านภัยพิบัติสวรรค์มาแล้ว มันก็จะไม่เกิดขึ้นอีก หลังจากสงครามระหว่างมนุษย์กับปีศาจปะทุขึ้น สำนักศึกษาร้อยจอมยุทธยังจัดการประชุมของกลุ่มผู้นำเสมอ แต่คนที่ดูแลเรื่องนี้ไม่ใช่หลิวจางฉิงอีกต่อไป มันเป็นเว่ยจางเฉิงอดีตศิษย์เอกสำนักขงจื๊อที่กลายเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิดไปแล้ว หลิวจางเฉิงไม่ได้พ่ายแพ้ในสงคราม แต่เขาทุ่มเทความพยายามในการทำงานเป็นผู้ว่ามณฑล ผู้นำหลายคนถูกแทนที่ด้วยคนหน้าใหม่ ในช่วงเวลา 3 ปีที่ผ่านมา ศิษย์เอกหลายสำนักก้าวข้ามขอบเขตที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพวกเขา และกลายเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิด เดิมทีการทะลวงเข้าสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนก่อกำเนิดไม่ใช่เรื่องง่าย แต่เนื่องจากพรสวรรค์ของพวกเขา ตราบเท่าที่พวกเขาไม่ถูกพันธนาการด้วยปัญหาทางจิตใจ และมีเวลาเพียงพอ พวกเขาก็สามารถก้าวข้ามขั้นตอนนี้ ผู้นำสำนักพิทักษ์กฎหมายและสำนักการทหารในเวลานี้คือฮัวเฉิงซานและอันเตียอี ตอนนี้หวังฝูซือและอันเอิ้นฉุนจดจ่ออยู่กับหน่วยผู้พิทักษ์หมาป่าอินทรีและกองทัพ ผู้นำหลิว ข้าได้ยินว่าลี่ฉิงซานออกมาจากการปิดประตูบ่มเพาะแล้ว เหตุใดเขาจึงไม่มากับท่าน เว่ยหยางเฉิงขมวดคิ้ว และถามก่อนการประชุมจะเริ่มขึ้น ศิษย์เอกจะต้องเข้าร่วมประชุมด้วยเช่นกัน เก้าอี้ด้านหลังเว่ยหยางเฉิงตอนนี้กลายเป็นฉูเทียน ฉิงซานบอกว่าเขาต้องการทะลวงเข้าสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนก่อกำเนิด ก่อนที่หลิวฉวนเฟิงจะกล่าวจบ ฉูเทียนก็เย้ยหยัน อย่าบอกว่าเขาจะซ่อนตัวอีกครั้ง เดิมทีศิษย์เอกไม่มีอำนาจที่จะพูดโดยพลการ แต่การบ่มเพาะของฉูเทียนมาถึงจุดสูงสุดของขั้น10แล้ว และเขาก็สร้างชื่อเสียงให้ตัวเองไม่น้อยในช่วงเวลา3 ปีที่ผ่านมา ด้วยพลังของฝ่ามือห้าธาตุเขาสังหารปีศาจไปมากมาย แม้เขาจะพบขุนพลปีศาจบางตน เขาก็ยังสามารถหลบหนี เขาจะกลายเป็นผู้ฝึกตนก่อกำเนิดที่ทรงพลังในอนาคตอย่างแน่นอน และทุกคนก็รู้จักความใจแคบของเขา ดังนั้นพวกเขาจึงไม่สนใจ ยิ่งไปกว่านั้น ฉูเทียนก็พูดความคิดของพวกเขาออกมา พวกเขารู้ว่าความปลอดภัยไม่ใช่แนวคิดของจอมยุทธพลังปราณในยุคนี้อีกต่อไป ทุกคนอยู่ในอันตราย แล้วเหตุใดบางคนจึงควรได้รับอนุญาตให้ปิดประตูบ่มเพาะอย่างสงบสุข เจ้าเรียกการทะลวงเข้าสู่ขั้น9และขั้น10ในระยะเวลาเพียง3 ปีว่าการซ่อนตัวงั้นหรือ หลิวฉวนเฟิงตำหนิด้วยใบหน้าแดงก่ำ ฉูเทียน หุบปากของเจ้าซะ เว่ยหยางเฉิงทำให้ฉูเทียนหุบปากลง แต่เขายังถามต่อ ผู้นำหลิว เขาเพิ่งทะลวงเข้าสู่ขั้น10ไม่นานมานี้ ตอนนี้เขาจะทะลวงเข้าสู่ขอบเขตผู้ฝึกตนก่อกำเนิด เขาจะใช้เวลาเท่าใด อย่าบอกว่าอีกไม่กี่ปี ท่านช่วยโน้มน้าวเขาได้หรือไม่ ว่าการปิดประตูบ่มเพาะในเวลานี้ไม่ใช่เรื่องที่สมควร สำนักศึกษาต้องการกำลังคน หากเขาทำเช่นนั้น มันคงไม่ดี ศิษย์ทั่วไปก็จะมีปัญหากับเรื่องนี้เช่นกัน สมกับเป็นคู่รักซ่อนเร้นจริงๆ ชายวัยกลางคนร่างท้วมในชุดผ้าไหมกล่าวประชดประชันมาจากมุมหนึ่ง ไม่เพียงศิษย์ทั่วไปที่มีปัญหากับเรื่องนี้ แม้แต่ผู้นำสำนักเบตเตเลต เกาไตก็มีปัญหาเช่นกัน สำนักเบตเตเลตคล้ายกับสำนักวรรณกรรม นอกจากนั้นมันยังมีสถานะต่ำกว่า และไร้ฝีมือในการสู้รบ พวกเขามีศิษย์ไม่มากมาตั้งแต่ต้น และพวกเขาก็สูญเสียไม่น้อยในสงครามที่วุ่นวาย ยิ่งไปกว่านั้น ศิษย์เอกที่เขาคาดหวังไว้สูงมากก็เสียชีวิตด้วยน้ำมือของปีศาจเมื่อปีก่อน เขาถูกบังคับให้ยืนอยู่กับกลุ่มศิษย์ในอดีต ซึ่งเขาต้องพยายามอย่างหนักเพื่อยอมรับพวกเขา เขาโกรธมากเมื่อได้ยินชื่อของลี่ฉิงซาน หากศิษย์ของเขาปิดประตูบ่มเพาะในช่วงเวลานั้น เขาจะตายได้อย่างไร อันฉงจื่อจากไป ขณะที่ลี่ฉิงซานปิดประตูบ่มเพาะอย่างสงบสุข พวกเขาถูกเรียกว่าคู่รักซ่อนเร้นภายในสำนักศึกษา โปรดอย่าดูถูกเขา ผู้อาวุโส อันเตียอียกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งและกล่าวเสียงเย็น นั่นคือสิ่งที่ศิษย์ทุกคนในสำนักศึกษาพูดถึงพวกเขา เจ้าจะฆ่าศิษย์ทุกคนที่พูดถึงมันงั้นหรือ ผู้นำอัน เกาไตยังเดือดดาล แต่เสียงของเขาก็เบาลงมาก ฉิงซานมีแผนการของเขา หากสำนักศึกษาได้รับผู้ฝึกตนก่อกำเนิดอีกคน นั่นย่อมดีกว่าจอมยุทธพลังปราณ10คน มาหารือเกี่ยวกับกลยุทธ์ในอนาคตของเรากันต่อเถอะ ฮัวเฉิงซานก้าวออกไปไกล่เกลี่ยข้อพิพาท นั่นไม่จำเป็นต้องเป็นความจริง เหตุใดเราไม่ดูว่าผู้ใดฆ่าปีศาจได้มากกว่ากัน ฉูเทียนรู้สึกไม่พอใจกับสิ่งนี้ ศิษย์เอกคนอื่นๆก็ปฏิเสธที่จะยอมรับมันเช่นกัน พวกเขาทั้งหมดใช้เวลาอยู่ในสำนักศึกษานานกว่าลี่ฉิงซานมาก แล้วเหตุใดเขาจึงได้รับการปฏิบัติที่พิเศษกว่า ในตอนที่หัวเฉิงซานกำลังจะปกป้องลี่ฉิงซาน กลิ่นอายที่ยิ่งใหญ่ก็พุ่งเข้ามาจากระยะไกล มันเป็นกลิ่นอายของผู้ฝึกตนก่อกำเนิด ห้องเงียบลง ผู้นำคนเดิมกลับมางั้นหรือ อย่างไรก็ตามมันเป็นกลิ่นอายที่คล้ายกับคนผู้หนึ่ง มันมาถึงเร็วมาก ขณะที่พวกเขากำลังคิด กลิ่นอายนั้นก็มาถึง ประตูเปิดออก ลี่ฉิงซานก้าวเข้ามา และมองไปรอบๆ ก่อนจะนั่งลงด้านหลังหลิวฉวนเฟิง